ขนมได้ไปเฮ็ดพายซุปีซุปีค่ะพี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ งามคักดกคักค่ะ กินบ่กินบ่เอาบ่ค่ะพี่น้อง ตำคือบักม่วงเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่แอปเปิล กินตำส้มแอปเปิลนี่ล่ะจ้า พุ้นน่ะพี่น้อง เพิ่น เห็นบ่ พุ้นน่ะขึ้นไปข้างบนพุ้นค่ะ หลายคักเต็ม ดกอากลากเลยค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องลูกหลานบ้านเฮามาเด้อมาขึ้นแอปเปิลต้นนี้เด้อบ่แพงดอก มาเอาเลยจ้ามาเอาเลยจ้า พุ้นน่ะพุ้นน่ะ แอปเปิลป่าแต่กะลูกใหญ่อยู่ค่ะพี่น้องดกดกพี่น้อง อยู่บ้านเฮาจะเป็นคืออันมะม่วงนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะหลายดกคักดกแน่อีหลี ดกคักดกแน่ดกบ่ปั่นบ้านปั่นเมืองเพิ่นดกคักต้นนี้ล่ะได้มาเอาไปเฮ็ดอัน ขึ้นแล้วก็ไปแบ่งไปปันสู่กันกินเนาะ ลูกๆหลานยายพุ่นละนะพี่น้อง เออ แซ่บแซ่บพี่น้อง ส้มอมขึ้นแล้วก็ไปแบ่งไปปันสู่กันกินเนาะ ลูกๆหลานยายพุ่นละ อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนดินอ่อนซ่อนหญ้าอ่อนซ่อนเทวดา เพิ่นมาปลูกให้กินเนาะพี่น้องเนาะ นะ พี่น้องเนาะเอาไปเฮ็ดพายเอาไปเฮ็ดขนม เพิ่นน่ะพี่น้องจ้า เพิ่นกำลังกินส้มดีๆนี่ล่ะพี่น้องจ้านี่ เพิ่นน่ะพี่น้อง พี่น้องลูกหลานบ้านเฮามาเด้อมาขึ้นแอปเปิลต้นนี้เด้อบ่แพงดอก มาเอาเลยจ้ามาเอาเลยจ้า พุ้นน่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นพาพี่พาน้องมาเบิง พุ่นน่ะพี่น้อง แอปเปิลปัจจุบันแต่เฮ็ดบ่พาเก็บแต่เฮ็ดบ่พาเก็บแต่ผักได้พี่น้อง พามาเบิงลูกแอปเปิลจ้าพี่น้องพุ่นน่ะ แอปเปิลป่าเด้อจ้าเด้อแอปเปิลขนมได้ไปเฮ็ดพายซุปีซุปีค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะ งามคักดกคักค่ะ กินบ่กินบ่เอาบ่ลูกฮอดหลานบ้านเฮาเด้ ลูกมีลูกแอปเปิลใหญ่ๆลูกแอปเปิลหลายๆ อันเอาไปตำส้มคือบักอันคือมะม่วงนี่ก็ได้เด้อจ้าเด้อ อยู่นี่เก็บกินคือบักม่วงบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะ พุ่น ให้เพิ่นสุกจักหน่อยก่อนค่อยสิมาเอาไปเฮ็ดแอปเปิลพายเนาะ เอาไปตำแล้วค่ะใส่ตอนปลาแดกโอ้ยสีกตอนปลาแดกแซ่บคือหยังนี่เพิ่น เห็นบ่ พุ่นน่ะขึ้นไปข้างบนพุ่นค่ะ หลายคักเต็ม ดกอากลากเลยค่ะพี่น้องค่ะแต่เฮ็ดบ่พาเก็บแต่เฮ็ดบ่พาเก็บแต่ผักได้พี่น้อง พามาเบิ่งลูกแอปเปิลจ้าพี่น้องพุ่นน่ะ แอปเปิลป่าเด้อจ้าเด้อแอปเปิลนี่ค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นพาพี่พาน้องมาเบิ่ง นะพี่น้อง แอปเปิลมันอยู่บ้านนะพี่น้อง เออ แซ่บแซ่บพี่น้อง ส้มอม ขึ้นแล้วก็ไปแบ่งไปปันสู่กันกินเนาะ ลูกๆหลานๆ ยายพุ่นละ เอาไปตำแล้วค่ะ ใส่ตอนปลาแดก โอ้ย สีกตอนปลาแดกแซ่บคือหยังนี่พี่น้องเนาะ เอาไปเฮ็ดพาย เอาไปเฮ็ดขนม พุ้นน่ะพี่น้องจ้า เพิ่นกำลังกินส้มดีๆ นี่ล่ะพี่น้องจ้านี่ พุ้นน่ะพี่น้อง พี่น้องเนาะ เอาไปเฮ็ดพาย เอาไปเฮ็ดขนม พุ้นน่ะพี่น้องจ้า เพิ่นกำลังกินส้มดีๆ นี่ล่ะพี่น้องจ้านี่ พุ้นน่ะพี่น้อง พี่น้องเนาะ เอาไปเฮ็ดพาย เอาไปเฮ็ดขนม พุ้นน่ะพี่น้องจ้า เพิ่นกำลังกินส้มดีๆ นี่ล่ะพี่น้องจ้านี่ พุ้นน่ะพี่น้อง <coughs> พุ้นน่ะ เห็นบ่ หลายคักหลายแน่พุ้นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิซูมเข้ามาให้เบิ่งใกล้ๆ เนาะพี่น้องเนาะ อ่อนซ้อนเด้ อ่อนซ้อนดิน อ่อนซ้อนหญ้า อ่อนซ้อนเทวดา <laughs> เพิ่นมาปลูกให้กินเนาะพี่น้องเนาะ นะ พุ้นน่ะพี่น้อง ดกคัก ดกอีหลีอีหลอ ดกกระดอกกระเดี้ยค่ะพี่น้องค่ะ คิดฮอดนะพี่น้อง เออ แซ่บแซ่บพี่น้อง ส้มโอนี่ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นพาพี่พาน้องมาเบิ่ง พุ้นน่ะพี่น้อง แอปเปิลมันอยู่บ้าน เอาไปตำแล้วค่ะ ใส่ตอนปลาแดก โอ้ย สีกตอนปลาแดกแซ่บคือหยังนี่ ลูกฮอดหลานบ้านเฮาเด้ ลูกมีลูกแอปเปิลใหญ่ๆ ลูกแอปเปิลหลายๆ อันเอาไปตำส้มคือแบบ อันคือมะม่วงนี่ก็ได้เด้อจ้าเด้อ แต่เห็ดบ่พาเก็บ แต่เห็ดบ่พาเก็บ แต่ผักเด้อพี่น้อง พามาเบิ่งลูกแอปเปิลจ้าพี่น้องพุ้นน่ะ แอปเปิลป่าเด้อจ้าเด้อ แอปเปิล กอกล้วยส้ม แต่เห็ดบ่พาเก็บ แต่เห็ดบ่พาเก็บ แต่ผักเด้อพี่น้อง พามาเบิ่งลูกแอปเปิลจ้าพี่น้องพุ้นน่ะ แอปเปิลป่าเด้อจ้าเด้อ แอปเปิล พี่น้องจ้า พามาชมหมากแอปเปิลดกๆ จ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง บ่แม่นพาตั้งเบิ่งค่ะพี่น้อง ตำคือบักม่วงเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่แอปเปิล กินตำส้มแอปเปิลนี่ล่ะจ้า พุ้นน่ะพี่น้อง แต่เห็ดบ่พาเก็บ แต่เห็ดบ่พาเก็บ แต่ผักเด้อพี่น้อง พามาเบิ่งลูกแอปเปิลจ้าพี่น้องพุ้นน่ะ แอปเปิลป่าเด้อจ้าเด้อ แอปเปิล พี่น้องจ้า พามาชมหมากแอปเปิลดกๆ จ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง บ่แม่นพาตั้งเบิ่งนะพี่น้อง เออ แซ่บแซ่บพี่น้อง ส้มโอนะพี่น้อง เออ แซ่บแซ่บพี่น้อง ส้มโอขึ้นแล้วก็ไปแบ่งไปปันสู่กันกินเนาะ ลูกๆหลานๆ ยายพุ้นละ ลูกฮอดหลานบ้านเฮาเด้ ลูกมีลูกแอปเปิลใหญ่ๆ ลูกแอปเปิลหลายๆ อันเอาไปตำส้มคือมะม่วงนี่ก็ได้เด้อจ้าเด้อ พุ้นน่ะ แอปเปิลป่าแต่ก็ลูกใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง ดกดกพี่น้อง อยู่บ้านเฮาจะเป็นคืออันมะม่วงนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันเปรี้ยวแซ่บจ้าพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ ขึ้นไปข้างบนพุ้นค่ะ หลายคักเต็ม ดกอากลากเลยค่ะพี่น้องค่ะ หน่วยสองหน่วยสามหน่วยไป ผู้ใดอยากได้หลายก็เอาหลาย ผู้ใดอยากได้หน่อยก็เอาหน่อยค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ดกคักลูกแอปเปิลจ้า แอปเปิล แอปเปิลจ้า มาละ พี่น้องจ้า พามาชมหมากแอปเปิลดกๆ จ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง บ่แม่นพาตั้งเบิ่ง อ่อนซ้อนเด้ อ่อนซ้อนดิน อ่อนซ้อนหญ้า อ่อนซ้อนเทวดา <laughs> เพิ่นมาปลูกให้กินเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ <coughs> พุ้นน่ะ เห็นบ่ หลายคักหลายแน่พุ้นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิซูมเข้ามาให้เบิ่งใกล้ๆ เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ เอาไปเฮ็ดพาย เอาไปเฮ็ดขนม พุ้นน่ะพี่น้องจ้า เพิ่นกำลังกินส้มดีๆ นี่ล่ะพี่น้องจ้านี่ พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ แอปเปิลป่าแต่ก็ลูกใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง ดกดกพี่น้อง อยู่บ้านเฮาจะเป็นคืออันมะม่วงนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ เอาไปเฮ็ดพาย เอาไปเฮ็ดขนม พุ้นน่ะพี่น้องจ้า เพิ่นกำลังกินส้มดีๆ นี่ล่ะพี่น้องจ้านี่ พุ้นน่ะพี่น้อง กับพี่น้อง ตำคือบักม่วงเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่แอปเปิล กินตำส้มแอปเปิลนี่ล่ะจ้า พุ้นน่ะพี่น้อง ขนมได้ไปเฮ็ดพายซุปีซุปีค่ะพี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ งามคักดกคักค่ะ กินบ่ กินบ่ เอาบ่ พุ้นน่ะ หลายดกคักดกแน่อีหลี ดกคักดกแน่ ดกบ่ปันบ้านปันเมืองเพิ่น ดกคัก ต้นนี้ล่ะได้มาเอาไปเฮ็ดอัน พุ้นน่ะ แอปเปิลป่าแต่ก็ลูกใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง ดกดกพี่น้อง อยู่บ้านเฮาจะเป็นคืออันมะม่วงนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยสองหน่วยสามหน่วยไป ผู้ใดอยากได้หลายก็เอาหลาย ผู้ใดอยากได้หน่อยก็เอาหน่อยค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ดกคักลูกแอปเปิลจ้า แอปเปิล แอปเปิลจ้า มาละ
พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ ขึ้นไปข้างบนพุ้นค่ะ
หลายคักเต็ม ดกอากลากเลยค่ะพี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ แอปเปิลป่าแต่ก็ลูกใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง ดกดกพี่น้อง อยู่บ้านเฮาจะเป็นคืออันมะม่วงนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องลูกหลานบ้านเฮามาเด้อ มาขึ้นแอปเปิลต้นนี้เด้อ บ่แพงดอก มาเอาเลยจ้า มาเอาเลยจ้า พุ้นน่ะ ขึ้นแล้วก็ไปแบ่งไปปันสู่กันกินเนาะ ลูกๆหลานๆ ยายพุ้นละ <coughs> พุ้นน่ะ เห็นบ่ หลายคักหลายแน่พุ้นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิซูม